ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้อยู่กับเฮีย HIMURA อีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Poppy Playtime นี่ครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมเฮียจะพาทุกคนนะครับผมไปเล่นเกม Poppy Playtime กันนะครับทุกคนนะฮะซึ่งเกมนี้นะครับผมเป็นเกมตุ๊กตาผีสีฟ้าในโรงงานผลิตตุ๊กตาทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูประวัติคร่าวๆของเขากันนะครับผมไปไปชมกันเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime!
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just two ninety-nine a person. An entire hour in the most magical toy factory on earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
อุ๊ยประตูดอกทองอ่ามาเลยทุกคนนะครับผม Welcome ยินดีต้อนรับนะฮะดูนะครับผมอุ๊ยไอ้เหี้ยตกใจ อี เอส ซี เพื่ออะไรอ่านะฮะก็จะมีไอเทมนะครับผมนะเป็นหลอดไอเทมเนาะนะครับก็จะมีอาจจะต้องหาของอะไรมาใส่ทุกคนนะฮะให้มันเต็มเนาะนะครับอันนี้ก็จะมีการ move การขยับนะครับผมก็จะใช้เป็น W A S D นะครับผมนี่มีกระโดดเพื่อเป็น jump นะครับผม space bar นะครับผมนี่วิ่งนะครับ run ก็เป็น shift นะครับการย่อการอะไรอย่างนี้ต่างๆ ก็จะเป็น control นะครับผมไปเราไปดูสำรวจกันเลยดีกว่านะครับใช่ แล้วเปิดไฟฉายไม่ได้เหรอเกมนี้ กด E เหรอ E เพื่อ E เพื่อ กด E ทำไมวะ อ่า มีอันนี้ อ๋อ กด E เพื่อคลิกอะไรต่างๆนานาครับแต่ว่าใช้เมาส์คลิกไม่ได้นี่หว่า อ๋อมันคือแผ่นแป้นมันคือแผ่นซี่ว่าปะนั้นวะ มันคือแป้นสีนะฮะทุกคนให้เรากด อ้าวแปลว่ารหัสสี่ตัวครับ เพราะว่ากดห้าดูนะ ถ้าเกิดกดห้าปุ๊บมันจะดับเนี่ยได้แค่สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่านั้น ไม่เกินสี่ครับนะฮะแปลว่ารหัสต้องหา รหัสสี่ตัวนะครับ แล้วเป็นแป้นสีด้วยอ่ะ หรือว่า เบบี นี่หรือเปล่า เหลืองฟ้าแดงเหรอ เหลืองฟ้ามันก็ไม่ครบป่ะดิ มีสี่สีอ่ะ เนี่ยโต๊ะทำงานมีเทียนหอมด้วย นะฮะ แผ่นซีดีอ่ะ โจะเขาให้
Hi. For example,
เป็นเสา
is full of hidden motion triggers.
อ่าเปิดได้ทุกคนนะฮะ
Turn on the factory's emergency alarm and directly contact the authorities.
เนี่ยคือกล่องอะไรเนี่ย กล่องใส่ตุ๊กตาเหรือ นึกถึงชักกี้เลยอ่ะ เนี่ย <laughs> เหมือนกล่องชักกี้เลยอ่ะ ครับ ไม่ทำอะไรเนี่ย เสียงอะไรวะ เสียงรถไฟ เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่ไงรถไฟมีสี เขียว ชมพู เหลืองแดง เขียวชมพูเหลืองแดง กลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนไม่อีดอก เขียว ชมพู เหลือง แดง อุ้ย โคตรจะเลิศ นะครับไหนดูสิ เครื่องอะไรอะ ว้ายเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเก้าอี้ขยับได้ ตกใจนึกว่าขยับเองที่กูเดินชนเอ้ย เทปเสียงทุกคน Playtime เครื่องมืออเนกประสงค์เหรอ เป็นรูปมือสีฟ้าด้วยกับสีแดงนะครับ เอาสะพายหลังไว้นะฮะ แล้วยังไง อ่า เป็นแบบ หยิบจับของ อ่าเนี่ยครับ อ๋อ แล้วก็ดึงเข้ามาได้ แล้วไงอีก จับสองอัน จับหัวคน วาย อีดอกมันดึงอย่างเงี้ย อ่าแตะนี่ อ๋อสามารถเชื่อมไฟฟ้าได้ด้วยทุกคน หลอดไฟมันสามารถไอ้นี่ได้ด้วย อ่า นาหนุกนาหนุก นาหนุกดีเว้ย เอา ดับไปแล้วเฮ้ย ประตูเปิดเองเฮีย อุ้ย ตกใจไอสัตว์อ๋อ เรากดตัว E เมื่อกี้ นึกว่ากดทำนึกว่าจะให้เราย่อเข้าไปไม่ใช่อุ้ยทุกคนฉันนี่มือแล้ว อ๋อ นาง Poppy Playtime นี่ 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 ทุกคนเรามีมือแล้วทุกคน ยังไกลอ่ะ แปะเอาให้ เยี่ยม ได้ประตูมาแล้วเอ้า กูก็กระโดดเข้าได้นี่ อุ้ย ไฮไฟไหม ไอตัวนี้ปะที่แบบมันขยับได้อ่ะ หรือเป็นแค่มาสคอตโชว์ อ้าว โอ้ยเสียงกุญแจ ขอนะ Staff only เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้น นี่คือเครื่องอะไรอ่ะอุ้ย โห ปิดประตูไว้ด้วยเหรอ เอาเชี่ยแล้ว เออ ประตูล็อกมึง ออกไม่ได้ อ่านี่ไง อันนี้คือ ตู้ไฟนะครับ อ๋อ แตะตรงนี้อ่า ลากไปไหนอะ เสานี่เหรอ เยี่ยม แล้วไงต่อ ตั้งเอา อ๋อนี่อีกเสาหนึ่ง นี่ นี่แตะเลยแตะเออ เสียวสุดๆนะฮะ เปิดได้ยัง เฮ้ย ทุกคนมันหายไปแล้ว อ๋อกูกดเปิดเพลงเมื่อกี้ ปึ๊บ เฮ้ยมันหายไปไหนอะ มึงกูไม่ได้ กูไม่ได้เห็นคนเดียวใช่ไหม เมื่อกี้มันมีมือตรงนี้ อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้มันมีมือตรงนี้ทุกคน อุ้ยเฮีย ห้องอุปกรณ์เหรอ หืม ปิดให้จะไม่ต้องแบบว่ามา ยุ่งกับกูอีก มีเครื่องเล่นเทปสีเหลืองนะครับตรงนี้ โอ้ย อ่า เป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยให้เราเอาอะไรมาใส่ตัวเครื่องอ่า ไอเทมเยี่ยม อ่าสีฟ้าเนี่ยครับทุกคน ได้สีฟ้ามาแล้วขาดอีกสามสี อึ๊บ หูอย่างสยองอะ ว้าวหายไปเลย แตะเหม่งเธอแล้วลองรูปไลท์ ได้ไหม อืด โอ้ อเนกประสงค์สุดๆอ๋ออันนี้ก็คือทางที่เราเข้ามาปะ เออ เอ๊ะนี่ไง อีกหนึ่งอัน นะฮะ โอ้นู่นนู่นนู่น สองอีกอันเดียวทุกคน ขาดอีกอันเดียว อยู่ไหนอะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ครบแล้วไป นี้ อันนี้ เยี่ยม วู้ฮู้ ได้มาแล้วทุกคนนะฮะ อ่า ไอ้มือ เยี่ยมเอาเป็นสีแดงกับสีนี้ อืม ว้ายดูดูซูซี่มันจะสวยไหมกูเล่นอะไรของกูเนี่ย ไปฮะทุกคน นะฮะ นี่ คลิกซ้าย อันนี้คลิกขวา อือหือ เลิศสุดๆนะฮะ มันต้องย่อนิดนึงอ่ะเออ เออ ฟิว โอ้โห ใส่ลงมาเลยครับทุกคนนะฮะ ใส่เท่านั้นที่ตอบโจทย์อะไรเอ่ย ปู คืออะไรฮะ เราต้องไปทางไหนอะ มืดเกินมองไม่เห็นเลย อ่านี่ไง ทางนี้แล้วไงต่อ อ่า นี่ไงจุดเชื่อมไฟหนึ่ง อ่า ขึ้นทางนี้ไม่ได้ทุกคนนะฮะ ต้องอ้อมต้องอ้อม ฟึบ นี่จุดเชื่อมไฟ อ่าโอเค เอ๊ะมันไม่ถึงอ่ะมันมันดึงอ่ะ ปึ๊บอ่ามา ปึ๊บ ปื๊ดนี่ ไม่ได้อ่ะ ทำไงวะเนี่ยต้องจับอ่ะหนึ่งปึ๊บ เออเร็ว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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาโอ้ยหอยหลอดเอ้ย อันนี้ มันก็ไม่ได้อ่ะ โหมีโยงสายไฟด้วยไอ้เหี้ยเกมอะไรเนี่ยนี่ แล้วก็ยังไง โอ้ไม่ได้อ่ะมันต้องแบบมันต้องขึ้นไปข้างบนด้วยอ่ะ เราลองยืนบนนี้ปุ๊บ นี่ แล้วก็ นี่ แล้วก็ นี่ไงโอ้โหคนมันตึงอะครับน้องๆบอกเลยว่าวนอยู่ไม่ถึงยี่สิบนาทีหรอกจริงๆนะ <laughs> คนมันเก่งอะนะเราจะพากูไปไหนเนี่ย อุ้ย หยีอะไรอะ มันคืออะไรอะ เหมือนเหมือนโอ้ย เหมือนเป็นขยะทิ้งลงมาเลยทุกคน อ่ะ หืม มันคือซากหุ่นของตุ๊กตาทุกคน ดูสิ เราถูกระบายออกมาจากช่องส่งตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาเสียครับที่มันเป็นแบบว่าแบบเขาเรียกว่ามันเป็นแบบว่าหุ่นที่ยังประกอบไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือ อ๋อโยกได้ อันนี้คือ อ๋อมันจะเป็นเครื่องอะไรสักอย่างนะครับ need power ต้องการพลังงานนะครับ ไป อืม ชึบ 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 นะครับ นี่ อึ๊บ อ่า เอ๊ะอะไรอะ เอ้ยได้แผ่นซีดีสีชมพู นี่
So.
It was such a great feeling.
ไป แตะตรงนี้ นี่ฉันจะไม่ยอม พลาดท่าให้อะไรแบบนี้อีกแล้ว นี่ แล้วก็อย่างเงี้ยนะนี่ โอ้ยได้ต้องอ้อมสองอันเลยเฮียเสานี่อันนึง จะบ้า อึ๊บหนึ่ง สอง เอ้ย เราต้องเครื่องกันตรงนั้นเหรอ นี่ไง ผมให้ต้อง เฮ้ย มันกดไม่ได้อ่ะต้องใช้สองอันนะเราต้องโยงอันนั้นด้วยอ่ะ จะบ้า จะบ้าเออนี่ แล้วก็หมุนสองอันมาเลยคราวนี้ หนึ่ง และสอง ข้ามฝั่งถนน ข้ามฝั่งถนนว้ายว้ายกระตกกระตกหู ทำไงอ่ะกูห้อยอย่างนี้จะตายปะวะ จะ เอ้ยหูยแรงกระแทกนี้ โอ้ย ดีนะเกิดเป็นแมวเก้าชีวิต ไป โอเค เราต้องรีบวนไปไอ้นี่ก่อนทุกคนวนมา ดึงสะพานก่อน ชึบ อ่า แล้วก็ช็อกหนึ่ง และสอง ทำไงให้มันแบบทีเดียวได้เลยวะทุกคนเข้าใจเลยอะ อันนี้อันนี้นี่นี่นี่ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยนี่ไงได้ไหม ได้ไหมขอให้ได้ขอให้ได้ ได้ไหมได้ ได้ได้ทีเดียวทีเดียวเออ ได้ไหม ไม่อยากลงบันไดเลยทุกคนแล้วก็แบบโดดลงไปเลยปะ อือหือแรงกระแทกดี power on อุ้ย มันลืมตาด้วยทุกคน อันนี้เราสามารถสับประโยคกันแล้ว มาแล้ว มันจะเป็นส่วนขาครับ ปึ๊บ อันนี้จะเป็นส่วน ส่วนตัวทุกคนนะฮะเป็น private ไม่ใช่นะครับ <laughs> ส่วนตัว อันนี้ส่วน หัวหรือเปล่า อ่าส่วนหัวทุกคนเนี่ยฮะ ตามไปดูเลยครับว่ากระบวนการการทำตุ๊กตาเป็นยังไงนะทุกคน แต่เครื่องทำแอบสยองมากเลยอ่ะ มึงดูอีเครื่องอีเครื่องนี้อีเครื่องเนี้ยอีเครื่องเนี้ยตามมองตามฉันตลอดเวลาเลยอ่ะ ดูตามองกูดีแล้วมองไม่อ่ะมองไม่อ่ะมึงเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะอ๋อไม่ใช่หรอ อืม อ่าอุ้ย เลเซอร์ ปึ๊บ สแกนสแกนทุกคนนะฮะ
ไม่มีอะไรผิดพลาดใช้งานได้ตามปกติ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะ
น้องมาแล้วทุกคนหนุ่ยน่ารักมาก มีปีกด้วยงุ้ย เอ็นดูตะนอนนะฮะ นี่ไง วางตรงนี้ ปึ๊บอ่า เรียบร้อยอ๋อไอ้เหี้ยก็คือที่ทำตุ๊กตาทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อเปิดประตูทางออกนั่นเองนะครับทุกคนนะฮะ อืม มืดจังมืดจังว้ายก็จะบอกว่ามืดจังเลยเฮ้ย ทางออกออกทางนี้ได้ไหม ไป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  โอ้ my god โอ้ยเมื่อกี้ตกใจมากอะทุกคนมันแบบนะโอ้ยโอ้ย เออเออ อุ้ยอุ้ยทำไมน่ากลัวขนาดเนี้ยอุ้ย อุ้ย อันนี้ทางไหนรูไหนนี่รูรูลองรูรู ทางไหนต่อ ยังตามอยู่ปะวะ ฟึบ เฮ้ยไม่ยังตามอยู่เฮีย เร็ว ทางไงต่อเออ น่ากลัวชิบหายเลย วิ่งทางนี้ลงลงลงนี้ตรงนี้ รอดไหมรอดยัง เฮ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ย เฮ้ย เร็วมันหนืดมันหนืดอะไรเนี่ยทางขึ้นนะฟิวฟิว เฮ้ยนี่ดึงอึ๊บดึงดึงมาเดี๋ยว โอ้ย ฮะ อุ้ย เมื่อกี้น่ากลัวมากกูผ่านมาได้ไงวะเนี่ย ทุกคนประตูมันคุ้นๆอะเหมือน เหมือนเป็น ประตูในคลิปวิดีโอตอนแรกปะ อีประตูดอกนั่นน่ะเราต้องไปทางนั้นเหรอ ไป
Coordination.
นี่ตุ๊กตาให้เราทำปะ อ่า no stop กลับไป ไม่ วิ่ง turn around ทำไมอะ ไปวันนี้ไม่ได้เหรอ อุ้ยแต่ไม่ค่อยชอบจริงอีกูควรเดินกลับปะ แต่ไม่ค่อยชอบทางอะไรอย่างนี้เลยอะทุกคนมันแบบ มันเป็นทางยาวแล้วแบบอื เสียงดนตรีแบบนี้ หมอน กำแพงใช่ไหม นึกว่ารูล่องเข้าไปข้างในข้างในอุ๊ยอะไรอ่ะ เปิดได้ไหม อ๋อ นี่มันตุ๊กตุ่นตัวนั้นนี่ เอออุ้ยเฮ้ย
You opened my case.
ฮะ กูไปปลดปล่อยอะไรเนี่ย ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะครับผมสำหรับ Poppy Playtime ของเรานะครับผมใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมและที่สำคัญนะฮะอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เอช เอ็ม อาร์ ของเรานะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ